จะแซงจะแซง
แล้ว
จะแซง
เรือทั้งสองลำก็วิ่ง
จะแซง จะแซงจะแซง
รัว
เชือดเฉือนกันประมาณ3หนวดจิ้งหรีดกับ4ปีกแมลงหวี่
ออก
ออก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 
มาแล้วเอาละเว้ยเป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศประเภทที่3รองชนะเลิศประเภทของประเภทกอไก่เขาบอกว่าบ้านเที่ยวนี้ล่องน้ำสีแดงๆล่องน้ำสีแดงในนามของพรพระเจ้าใหญ่เมืองมางเมืองมางน้ำมงเมืองมางท่าบ่อบอกว่าใส่กับเรือดีใส่กับเรือที่สิงห์สองหาดสามหาดกับหาดคำทิพย์หาดคำทิพย์เปิดภายแรงแสงขึ้นมาดูดีกว่าเล็กน้อยถึงปานกลางมาดูซิว่าพรพระเจ้าใหญ่พรพระเจ้าใหญ่จะไล่ตะคุบกอดขอจะกอดขอตีเขาจะกอดขอตีเขาได้หรือไม่ได้
ในตอนนี้ดูตามสายตาก็ว่าร่องน้ำน้ำเงินได้เปรียบซะเหลือเกินเริ่มจะโผล่ขึ้นมาสมมติว่าเจ้าพ่อใหญ่สิงห์สองหาดสิงห์สองหาดกับเจ้าพ่อใหญ่แต่ว่าระยะทางยังยาวไกลยังยาวใจครับยังไม่ผ่านครึ่งสนามดูตามสายตาว่าร่องน้ำน้ำเงินเริ่มจะหนีแล้วจ้า
เริ่มจะหนีก็ได้เล็กน้อยถึงบานขาดนี้มองในจอภาพหัวได้ยังเหมือกันยังดูไม่ออกไม่ได้ใครจะอยู่ใครจะไปขาดนี้ทั้งคู่เริ่มเลยมีแรงเท่าไรแม่ให้มาเท่าใส่ตะบัดเฮโลซาบาสาตบาเฮโลเฮซาบากลางลำน้ำโขงท่าเทศบาลเมืองถ้าบอกขนาดนี้ดูไม่ออกบอกว่าใครอยู่ใครไปจริงๆขณะนี้ถึงจะเป็นการชิงอันดับ3ก็ไม่ยันไม่ย่อไม่ท้อไม่ถอยเหลื่อมล้ำหน้ามานิดนึงพระเจ้าใหญ่เมืองมังเริ่มแรงขึ้นมาแล้วแรงขึ้นมาแล้วเข้าสู่ทุนสุดท้ายแล้วยังดูไม่ออกบอกว่าเฮียหุยตังชีแดงเฮียแสงชีน้ำเงินละโว้ย
ดูที่ว่าตามมาปวดเสียเรียนก้าวไปทั้งสนามดูที่ว่าจะพรพระเจ้าใหญ่พรพระเจ้าใหญ่เมืองมารอยู่ร่องน้ำแดงบอลนี้จะเอาสิงห์สองอันตะคนต่างนี้ตะคนตะปีเกกันมาได้บอกกันอยู่ไหมสองอันจะแซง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 จะแซงเข้าเส้น
เอาละเว้ย
กรรมการหัวจะปวด
เอาละเว้ย
กรรมการหัวจะปวดครับ
หนึ่ง นะครับเพราะว่า
จึก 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 เชี่ย
หลังจากที่คณะกรรมการดูวิดีโอดูไปดูมาดูไปดูมาดูมาดูไปดูไปดูมาจับปากกาด้ามละ180,000ขีดปื๊ดให้เรืออยู่ที่ร่องน้ำ
ร่องน้ำแดงครับพร
พระเจ้าใหญ่เมืองมังโอ้โห
ขอเสียงปรบมือกับเรือทั้งสองลำด้วยนะครับ
เชือดเฉือนกันประมาณ3หนวดจิ้งหรีดกับ4ปีกแมลงหวี่
ซิวแตกเนาะ
หัวซิวแตก